สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาเล่านิทานเรื่อง การผจญภัยของไข่ใบน้อยค่ะณต้นไม้ต้นหนึ่ง แม่นกเบ่งไข่ออกมา ด้วยความเหนื่อย แม่นกจึงหลับผล็อยไป เพราะน้ำหนักของแม่นก ดังนกจึงเริ่มเอียง และไข่ใบน้อยก็กลิ้งตกลงไป แต่โชคดี กิ่งไม้ที่แม่นกอาศัยอยู่เหนือบึงน้ำ ไข่น้อยก็เลยตกบุ้มลงไปในบึง แล้วค่อยๆจมลงไป จมลงไป แล้วก็จมลงไป จนอยู่บน หลังจระเข้ ที่กำลังจะขึ้นไปอาบแดด ตอนที่จระเข้กำลังจะตั้งท่านอนราบกับพื้น ก็เกิดแรงสั่นสะเทือน ไข่ใบน้อย ก็เลยกลิ้งตกจากหลังจระเข้ กลิ้งหลุนๆไปบนพื้นหญ้า ขณะนั้นแม่นกก็ตื่นขึ้น มองไปทางซ้าย มองไปทางขวา ก็ไม่เจอไข่ แม่นกตกใจมาก มันรีบบินไปบอกสัตว์ตัวอื่นให้ช่วยตามหา ตอนนั้นแม่ไก่กำลังออกไปเดินเล่น ระหว่างทางก็เจอไข่นกอยู่บนพื้นหญ้า แม่ไก่ไปบอกแม่นก แม่นกดีอกดีใจมาก รีบรับไข่จากแม่ไก่ บรรดาสัตว์ต่างพากันสงสัย ว่าทำไมไข่ใบน้อยถึงไปอยู่ตรงนั้นได้ สัตว์ทุกตัวก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เจ้าไข่ใบน้อยก็ด้วย ขอบคุณค่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เพื่อที่จะให้เพื่อนๆได้ดู กด Subscribe ช่องของน้ำปั่น และกดกระดิ่งเพื่อจะได้เห็นคลิปใหม่ๆทุกวันเลยนะคะ